สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับโดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการ setup skill ทั้งกดมือแล้วก็ auto สำหรับ runeknight ดาบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับอ่าละครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้จะเป็นการสอนอัพ skill แล้วก็ setup skill ต่างๆ แล้วก็แนะนำการวาง skill ในหมวดของ auto แล้วก็การกดมือนะครับ ต้องบอกก่อนว่าที่ทำคลิปเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าตัว runeknight อ่ะมีการเอา buff all in one เพิ่มเข้ามานะครับทำให้การอัพ skill ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการอัพ skill กันเลยนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำการอัพ skill ตั้งแต่ class Swordsman ยันไปถึง runeknight เลยนะครับ อย่างแรกเลยเราต้องอัพ Bash สิบนะครับ แล้วก็มาที่ Magnum Break ที่เลเวลห้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Fatal Blow เพื่อให้ Bash ติด stun ได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลย skill Sword Mastery ยังไงก็ต้องอัพเต็ม สิบ นะครับ แล้วก็ Increase เอช พี Recovery เต็ม สิบ ด้วย แล้วก็ถัดมาผมแนะนำให้อัพ Provoke ที่เลเวลแปดนะครับ แล้วก็ต่อด้วย Endure ที่เลเวลสิบ เพื่อเอาไว้กดมือนั่นเองเนาะ คือต้องบอกก่อนว่า job อ่ะมันอาจจะเลย สี่สิบ job แต่เนื่องจากว่าการมาของ buff All in One นะครับทำให้หลาย ๆ skill เราไม่จำเป็นต้องอัพเนาะ ก็เลยเอามาใส่ในเรื่องของ skill class หนึ่งได้นะครับ อ่ะ ถัดมาในเรื่องของ class knight เนาะ class knight ผมจะแนะนำให้อัพเปโกเปโก Riding ที่เลเวลหนึ่งเพื่อขี่เปโกนะครับ แล้วก็ต้องอัพ Cavalier Mastery เพื่อให้ตัวละครของเราวิ่งเร็วที่สุดในสถานะเราขี่นกนะครับ อันนี้รวมถึงการขี่มังกรด้วยนะ ก็เพิ่ม move speed นะครับ แล้วก็ถัดมาเลย ผมจะแนะนำว่าให้เรามาอัพตรงสายตรงนี้ก็คือ Study Style ที่เลเวลห้าเพื่อเป็นทางผ่านไปยัง Lion Roar นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่ skill Iron Will ตรงนี้นะครับ แล้วที่เหลือผมจะแนะนำว่าให้กลับมาอัพ Lion Roar เนื่องจากว่าเราเล่นสายดาบ Lion Roar มันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มาอัพที่ skill Charge Attack อีกหนึ่ง point เท่ากับว่าใน job ของ class knight เราจะอัพทั้งหมดแค่ สามสิบสอง point เท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือเอาไปเสริมเพิ่มเติมกับในคลาสหนึ่งที่ผมอัพทิ้งไว้ได้นะครับ ต่อมาคลาสของ Lord Knight นะครับ skill หลักๆ ผมจะแนะนำให้อัพ Head Crush ที่เลเวลห้าแล้วก็ต่อมาด้วยที่ skill Joint Beat นะครับ เนื่องจากว่าตัว skill Joint Beat เนี่ยเป็นตัว boost damage ได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ถ้าในการอัพ skill ของ patch ก่อนๆนะครับตัว Joint Beat เราอัพได้แค่เลเวลห้าเอง แต่เนี่ยเราสามารถอัพได้ที่เลเวลสิบเลยนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการติดสถานะผิดปกติเพิ่มเติมแล้วก็ damage ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มาอัพ Aura Blade ที่เลเวลห้าจริงๆแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องอัพ Aura Blade ก็สามารถไปต่อได้เนาะแต่คือเราไม่รู้จะเอา point ลงที่ไหนเราก็ต้องอัพ Aura Blade นะครับแล้วก็มาลงที่ Tension Relax ที่เลเวลห้าเพื่อเอาไว้ Regen เอช พี ของตัวละครเรานะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยที่ Frenzy Level ห้าเนาะ แล้ว job ที่เหลือก็อย่างที่บอกก็คือก็เอาไปเทที่คลาสของ Swordsman นะครับ อ่าล่ะครับ แล้วก็เข้าสู่อาชีพของ runeknight แล้วนะครับ อย่างที่เห็นถ้าในแต่ก่อนมันจะไม่มี buff นี้ขึ้นมาก็คือ buff General Boost นะครับ buff General Boost เนี่ยเป็น buff ที่ดีมากๆ คืออย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าตัว runeknight เองอ่ะมันจะใส่ช่อง auto ในเรื่องของ buff ต่างๆ ไม่ค่อยพอเนาะ ทางเกมก็เลยทำ buff อันนี้เพิ่มขึ้นมาให้แต่เราก็ต้องเสียแต้ม skill ในการอัพนะครับ ซึ่ง buff General Boost เนี่ยก็จะให้เอฟเฟกก็คือ Endure Level สิบเอ็ด Sword Quicken ก็คือตีไวขึ้น level สิบเอ็ด Concentration level สิบเอ็ด แล้วก็ Aura Blade ที่ level สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เมื่อเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่อัพ skill ทางผ่านพวกนี้เลยแม้แต่แต้มเดียว เนื่องจากว่าตัว skill General Boost อะครับมันให้ผลของ level สิบเอ็ด หมดแล้วเนาะเท่ากับว่าเรามาอัพอันนี้อันเดียวก็คือจบเลยในเรื่องของ buff ของ knight ทุกอย่างนะครับ แล้วก็การอัพ skill ของ runeknight นะครับ เราจะมาอัพที่ตัว Dragon Mastery ที่เลเวลหนึ่งนะครับเพื่อขี่มังกรแล้วก็โจมตีทุกขณะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็มาที่ Awaken Dragon God ตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดโหมดมังกรตอน stack ของมังกรครบ สี่พ่นนะครับ แล้วก็ต่อด้วยพ่นไฟ ห้า พ่นลมแค่ สี่ พอนะ แล้วก็พ่นน้ำแค่ สี่ พอนะครับ แล้วก็มาที่ skill Enchant Blade นะครับ เพื่อให้ตัวดาบของเราอ่ะมี damage ที่เกิดจาก damage ไร้ธาตุเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลย Explosive Blade นะครับ skill นี้เป็น skill key หลักของสายดาบเลยเนาะยังไงก็ต้องอัพนะครับ แล้วก็ที่เหลือเรามาอัพพวก skill rune ต่างๆ rune แดง rune ม่วง rune เขียว rune เหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็คือครบ สี่สิบ point ของ runeknight พอดีแหละเนาะ ต่อมานะครับอีกหนึ่งระบบที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปก่อนนะครับ ก็คือระบบ Energy Matrix นั่นเองเนาะ ระบบ Energy Matrix เนี่ยก็จะเป็นระบบที่ทำให้ตัวของอาชีพคลาสสามแต่ละอาชีพมีความสามารถในด้าน skill ต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ตัว skill Matrix ของตัว runeknight ดาบก็ครบแล้วนะครับ หลักๆแล้ว runeknight ดาบต้องการอยู่ สาม อันนะครับ ก็คืออันแรก Inferno Annihilation นะครับ จะทำให้มังกรพ่นไฟเนี่ยจะไปตัด heal ฝั่งตรงข้ามแล้วก็เพิ่ม damage เผานั่นเองเนาะ แล้วก็อย่างที่ สอง เลยก็คือ skill Lava Burst นะครับ skill นี้จะเพิ่มความเสียหายให้กับ skill Explosive Blade ของเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skill Speed of Gale นะครับ skill นี้เมื่อเราอยู่ในสถานะ Gale Blade สถานะ Gale Blade ก็คือสถานะที่เราตีไกลแล้วก็ตีหมู่ ตอนที่เราอยู่ในโหมดมังกรนั่นแหละนะครับ ก็คือจะเพิ่ม damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวละครเราเองเมื่ออยู่ในโหมดของมังกรนั่นเองนะครับ ก็คือหลักๆ runeknight ดาบต้องการแค่ สาม skill นี้แหละครับสำหรับตัว Energy Matrix เนาะแล้วก็ต่อมานะครับจะสอนในเรื่องของการตั้งค่า auto skill ของ runeknight ดาบนั่นเองนะครับ หลักๆแล้วตัวของ runeknight ดาบจะตั้งค่าแค่ สี่ skill เอง หลังจากที่ตอนแรกอ่ะคือมันจะเซตค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็บาง buff ก็ไม่สามารถเข้ามาได้ แต่พอมันมี buff ตัวของ General Boost เข้ามาเนี่ยไอตัวเนี่ยมันก็ทำให้ตัวของ buff runeknight อ่ะค่อนข้างที่จะครบมากแล้วก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเอา skill ตีธรรมดาเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวเปิดโหมดมังกรอันนี้ แล้วก็ตัวของ Enchant Blade นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัว General Boost เพื่อ buff ทุกอย่างเลเวลสิบเอ็ด นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับผมจะแนะนำในเรื่องของการตั้งค่า skill ที่แบบเรากดด้วยมือนะ อย่างแรกเลยคือผมจะเอาตีธรรมดาขึ้นมาอันนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยมังกรพ่นไฟ พ่นลม พ่นน้ำ ดาบปักดิน แล้วก็ Tension Relax เพื่อเอาไว้ Regen เอช พี ของเรานะครับ อันนี้ในหน้าแรกนะครับ ส่วนหน้า สอง ผมจะตั้งเป็น Provoke ไว้ที่ skill แรกนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวของ Berserk rune เหลือง rune แดง คือผมตั้ง rune เหลืองไว้อะคือ rune เหลืองอย่างที่เรารู้กันคือ buff damage ให้กับตัวละครเราแล้วก็ปาร์ตี้นะครับ แล้วก็ rune แดงนะครับจะเป็น rune ที่สร้างเกราะตาม Max เอช พี เรานะครับ ซึ่งสามอันเนี่ยเราจะกดใช้ค่อนข้างที่จะบ่อย เพราะฉะนั้นผมจะเอามาใกล้ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย rune สะท้อนแล้วก็ rune แก้สถานะนั่นเองนะครับหลักเราจะตั้งแค่ประมาณนี้แหละเนาะในส่วนของการตั้ง skill กดมือนะครับเอาละครับพอเราเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งค่า skill auto แล้วก็ ตั้งค่ากดมือแล้วนะครับ เรามาใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเลยอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าทุกครั้งก่อนที่ runeknight จะวิ่งเข้าใส่ใครนะครับ พยายามกดตัวของพ่นไฟ พ่นลม พ่นน้ำ แล้วก็ตัวของ Ignition Blade ก่อนนะครับ เนื่องจากว่า สี่ skill เนี่ยพอเวลาเรากดใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะได้ในเรื่องของการตี damage ธาตุเพิ่มขึ้นมาทำให้เรา burst damage ตัวคนที่เราจะตีหรือบอสที่เราจะตีได้ค่อนข้างไวนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ นี่เรากด auto เสร็จเข้าไปปุ๊บ นี่ซัดเลย พอซัดเสร็จปุ๊บ เรากดเลยพ่นน้ำพ่นลมพ่นไฟตัว Ignition Blade พอกดตรงนี้เสร็จนะครับ เห็นไหม damage ของเรามันจะเป็นหลายฮิตเพิ่มขึ้นมาจาก damage ธาตุ แล้วทีนี้พอมันครบสี่ stack นะครับ มันก็จะแปลงร่างเป็นมังกรเนาะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะ boost damage ให้ตัวละครเรามันเวอร์ๆเนี่ย ก็กด Berserk แล้วก็กดตัวของ rune เหลืองเพื่อ buff damage ในโหมดมังกรได้นะครับ อย่างที่เห็น ดี พี เอส ตอนโหมดมังกรค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ก็คือ ดี พี เอส ค่อนข้างบ้าระห่ำมากเลยอย่างที่เห็นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นตัวของ runeknight เนาะ คือจังหวะตัวการกด Berserk แล้วก็การกด rune เหลืองเนี่ย แนะนำให้กดตอนโหมดมังกรเท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้กดในโหมดมังกร ผมมองว่า damage ที่ buff ขึ้นมามันอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แนะนำไว้เนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในเรื่องของ skill ตัว runeknight ที่ปรับมาใหม่นะครับว่าเราต้องอัพยังไง แล้วก็สอนในเรื่องของการ set auto skill แล้วก็ skill กดมือแล้วก็ลองเล่นให้ดูแล้วนะครับคร่าวๆผมมองว่าทุกคนน่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเนื่องจากว่า runeknight ดาบเล่นค่อนข้างง่าย ถ้าไป runeknight หอกเนี่ยผมบอกเลยจังหวะในการกด skill อะไรต่างๆ จะเยอะกว่า knight ดาบแน่นอนนะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับทางเกม Ragnarok Origin Global นะครับก็มีการอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาในเร็วนี้ก็คือกิจกรรม Awakening หรือ class สามนั่นเองนะครับ ซึ่งแนะนำว่าให้ทุกคนไปลงทะเบียนนะ เนื่องจากว่าเกมแจกของค่อนข้างเยอะ ยกตัวอย่างเช่นสัตว์แดงตัวใหม่ นกฮูกดำนกฮูกชมพู แล้วก็ของกิจกรรมใหม่ๆค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำให้ไปลงทะเบียนใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมาเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย